สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ ทำงานครึ่งวันครับวันนี้ของแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม พามาดูการไห้ปุ๋ยส้มนะครับ นะครับ ใส่ตัว แรงดันน้ำนะครับ ดันปุ๋ย นี่นะครับ ตัว ตัวตั้งเวลา ของปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแรงดันน้ำครับ สายนี้จะเป็นสายออกจากถังปุ๋ยครับปล่อยปุ๋ยมา สายหน่อย เป็นสาย เข้าไปป่านะครับเนี่ยเข้าไป หาปลาสม ครับ เก็บเสร็จ กับบำรุงต่อเลยครับบำรุงดอกรับดอกรับผลครับ ปุ๋ยน้ำครับ โดยใช้ตัวแรงดันน้ำนะครับเปิด ครับ ปุ๋ยมีกอง กองสองกองนะครับ ไว้กองน้ำ ไว้กอง ตะกอนปุ๋ยครับ นะครับดีมากเลยนะครับ เอาไปใส่อยู่บ้านเฮาคือสิดีนะครับเนี่ย พืชผักการเกษตรนะครับ ดีมากเลยเปิด ตั้งเวลาไว้ เปิดน้ำ เท่าใด คูณสามนะครับ คูณปุ๋ยสามเอาสามไปคูณครับ อันนี้เปิดเปิดเจ็ดสิบห้าครับเปิดน้ำยี่สิบห้าเปิดปุ๋ยเจ็ดสิบห้าครับ เปิดทีละนิดทีละหน่อยครับ นี่เลยครับ <coughs> ตัวเปิดปุ๋ยนะครับตัวเปิดปุ๋ย ปุ๋ยก็จะมา เข้าตามสายยาง ไปในสวนครับ นี่เลยครับ ปอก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  บำรุงดอกครับโอ้ดอกกระดกมากครับพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนครับ อ่อนมากสะอ่อนมาก ดกพี่ลำพี่ลึกอิลิปีนี้โอ้ ดกแห้งครับดกแห้ง ครับ ปุ๋ยก็สิมาเขาเข้ามาตาม น้ำที่ดันมานะครับมาผสม ดกมากๆครับปีนี้ปีที่แล้วบ่ดกนะครับ ยังบ่ดกรอชมปีนี้เด้อครับ รับประกันความดกเลยดอกถ้าติดหมดนี่โอ้ จังครับจัง เก็บมวนเลย ครับ อากลากโอ้ทุกต้นเลยครับทุกดอกทุกต้น นะครับ จะเริ่มติดแล้ว ติดลูกติดผลแล้ว อืม ครับ ครับ ติด เต็มเลยนะครับ อืม ลูกเก่าก็ยังเหลือนะครับ ของใหม่ก็ออกมา เต็มนะครับผึ้งก็จะมาทำงานนะครับผึ้งก็ทำงานของผึ้งคือกัน ผึ้งก็ทำหน้าที่ผสมที่สอนให้ติดดอกติดผลโอ้ มันก็จะคาบไป ไปทำน้ำหวาน นายจ้างที่เลี้ยงผึ้งก็ได้ผลผลิต วัฏจักรครับ วัฏจักรการทำงานของเพิ่นครับ นายจ้างผึ้งก็ได้น้ำหวาน จ้างสวนส้มก็ได้หมากส้มที่ติดหมากติดผลนะครับ เข้าท่าเข้าท่าครับ ความคิดระบบ หมุนเวียนของเพิ่นครับ